มันกระดูกคุณจะไปแตกได้ยังไงมันไม่ใช่แตกง่ายๆหรอก
มันผุนานแล้วผุมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ผูก
เอ่อ จริงๆมันผุจริงๆเพราะมันดำสนิทเลยแล้วมันร้าว
เออ
เพิ่งทำ MRI ได้ไม่กี่วันเนี่ย
นี่ ทำไมคุณไม่กินนมเหรออายุเท่าไหร่เนี่ย
กินไม่ได้ไงมัน
อายุเท่าไหร่
กินแคลเซียมแล้วมันท้องอืด
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่กินปลากินอะไรไหม
38 38
หมดฮอร์โมนหรือยังยังไม่หมด
ยังไม่หมดแต่เคยตรวจมวลกระดูกแล้วหมอบอก
นี่คือกล้ามเนื้อคุณเกร็งตัวถ้าคุณไม่ทำก็จะปวดอย่างนี้แหละหมอไม่ได้ไปยุ่งกระดูกหนู
หมอเขา บอกว่ามวลกระดูกคุณบางเท่ากับคนอายุ50
แล้วหนูจะไปจัดกระดูกทำไม
เราก็แปลกใจว่าทำไมมันจะขนาดนั้น
ไม่แล้วหนูจะไปจัดกระดูกได้ยังไง
ไม่
คนกระดูกบางเขาห้ามจัด
หนูก็ไม่รู้หนูถึงไม่จัดแต่หนูมาถามดูว่าเขาทำอะไรได้บ้าง
<laughs> นี่หนูยังก็ นั่นแหละ แล้ววัตถุประสงค์จะมาจัดกระดูกไม่ได้หมอต้องตรวจดูก่อนว่าหนูเป็นอะไร
อืม
ไม่ใช่ไปทำสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้าหมอเขารักษาคุณหายก็กินยาคุณก็หายแล้วสิ
ไม่หาย
เขาสอนดูแลบริหารร่างกายไหม
ก็กินมาหลายที่แล้ว
มันจะหายได้ยังไงมีโรคกระเพาะแถมอีกถูกไหม
ใช่
กล้ามเนื้อเราเป็นเกร็งมันต้องคลาย
แต่กล้ามเนื้อนี่ชัวร์ๆเพราะเรารู้สึกเอง
หมอเป็นคลินิกนะคะหมอเป็นแพทย์หมอจะไปทำให้หนูแย่ได้ยังไง
แต่หนูกิน เออ
เนี่ยกล้ามเนื้อ
ค่ะ
กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยแข็งโป๊กเลยเห็นไหม
เราควรทำตัวสบายๆใช่ไหม
ปล่อยทำสบายเจ็บมากบอกหมอจะคลายให้ มันเกร็งตัวเหมือนตะคริวอะค่ะเราต้องคลายเขาค่ะ
ค่ะใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับกระดูกหนู
พอเวลานอนหงายแล้วขาข้างขวามักจะเป็นตะคริวก่อน
เส้นของคุณมองรู้สึกไปทั้งตัว ต้องแก้ไขต้องบริหารทั้งตัว
มันรวน
รวมหมดเลย
<laughs> เขาเรียกระบบไม่รวนแล้ว
ขาดการเข้าใจอะตะแคงมาครับความเข้าใจในร่างกายของตัวเองด้วย กลัวกังวลอะไรหมด
เกิดจากความเบื่อหน่ายด้วย
อ่ะตะแคงไปครับ คลายให้ คุณไม่เคยศึกษาร่างกายตัวเองว่าทำไม ตะแคงไป โอเค กล้ามเนื้อเราทำไง นี่คือกล้ามเนื้อ
ตรงนี้ไม่ ตรงนี้ไม่เจ็บ
ต่างกันนะ ถ้ามันเจ็บมันก็เจ็บกล้ามเนื้อยังมันตึง
ตรงนี้ไม่เจ็บ
แต่ไม่เจ็บนะ
แต่เจ็บส่วนบนที่สุดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เอาแค่ส่วนบน ให้ขานอนหงายที่กลางขาแบะ
ขา ขา
อ่ะถูกขาครับ
ขานี่มากๆเลยตอนเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไร
มันอ้าได้แค่เนี้ย
ไอ้ที่กันเนี่ยให้คุณไปยืดให้ดู
ยืดหมายถึงเรา
เนี่ยแบะ
ทำอย่างนี้บ่อยๆ
ค่ะแล้วมันจะกางนี่ไง
มากางเองใช่ไหม
ถูกต้อง ยืดเองบ่อยๆ เพราะหนูหุบมากไป เส้นมันเลยหดตัว
อ๋อ
เข้าใจไหมเรายืนอยู่อย่างเงี้ยกล้ามเนื้อตัวนี้เขาทำหน้าที่แบะออกถ้าคุณไม่ได้กางเขา
อ๋อ
นี่ไงหมอยืดก็คลายแล้วเนี่ย นิดหน่อย นี่ไงตรงนี้เห็นไหมนี่
อ๋อ
เห็นหัวเน่าเนี่ยนะเนี่ยเส้นเนี้ย คุณต้องหัดกางบ่อย
อันนี้ต้องเปลี่ยนกางเกงมั้งท่านี้
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนให้ก่อนเนี่ย ทำเอง ปล่อย
เอาโอเค
ทำอีกกาง ปล่อยค่อยๆทำทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็คลาย
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ ใช่ไม่รู้อะไร เราต้องศึกษาว่ามันเป็นยังไงไม่ได้กลัวเกินไป ถ้าคุณเข้าไปร้านนวดธรรมดาจะน่ากลัวแต่นี่หมอเป็นแพทย์เป็นคลินิก
หนูไม่นวดเลย หนูเจ็บ
อย่างนั้นนะห้ามเพราะว่าหนูกระดูกบางเดี๋ยวเขาไปดัดกระดูกเรายุ่ง
ได้แต่ดูหนูไม่เอาหนูกลัวเจ็บมาก
จริงเลยนะ
ข้างนี้ยังว่านั่นข้างขวานี่แย่แล้ว
ไม่เป็นไรยืดได้ค่ะ กลาง จะสอนให้ไปทำนี่ก็ไม่มากบางคนตั้งโดอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
เนี่ยบางคนเยอะกันคุณอีกเยอะแยะไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกที่เป็น
มีใช่ไหม เราก็ว่าโรคบ้าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่โรคบ้าเป็นโรคที่เราขาดความเข้าใจการบริหาร
น้องเขาเครียดมาก <laughs> ไม่ต้องกังวล
คุณ เขาไม่เข้าใจ คุณไม่ได้
มันเป็นหลายจุดมากจนแบบว่าอะไรวะเนี่ย
ค่ะเป็นทั้งตัว
เพราะคุณไม่ได้บริหารร่างกายอ่ะคุณเคยตอบคำถามนี้ได้ไหมคุณใช้เขาอย่างเดียวอ่ะรถทำไมยังต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ ทำไมรถทำไมต้องซ่อมแล้วคนเราอ่ะใช้อ่ะ
สงสัยจะบริหารผิดท่า
บริหารท่าไหน
พอเราทำแล้วมันเจ็บมากกว่าเก่า <laughs> ก็คงทำผิดท่า
แล้วต้องรู้ไงถ้า อ่ะเนี่ยคลายแล้ว ตึงบ้างเห็นไหม
ข้างนี้เป็นน้อย
เห็นไหม
แต่ข้างนี้เป็นเยอะ
เนี่ยไม่เยอะหรอกนิดเดียวเองนี่เงินขนาดแล้ว
2 เดือนแล้วเนี่ย
ยืดบ่อยๆเดี๋ยวก็คลายค่ะแล้วกระเป๋าน้ำร้อนประคบ เวลานั่นเนี่ยเวลาคุณยืดเป่าน้ำร้อนประคบตรงนี้
ใช่ไหม ตรงเอ็นเนี่ยเหรอ
จ้ามันเป็นกล้ามเนื้อมัดนี้ไปเกาะหัวเน่า
อืม
นะครับนี่ไงเป็นลำอยู่เนี่ย
ในนี้ด้วยไหมคะ
นะ
ใน
เป็นได้หมดแหละของคุณเป็นหมดอ่ะ
ตอนเนี้ยข้างเนี้ยเป็น
มีรู้แล้วมีแล้วเมื่อกี้
แต่เราประคบด้วยใช่ไหม
ได้หมดได้หมดการประคบช่วยได้เยอะมากทำได้หมดเลยกล้ามเน
เหรอื้
อเอ็นเนี่ยความร้อนจะช่วยคลายเส้นได้ดี
อืม
ถูกไหม
มีถุงน้ำร้อนไฟฟ้าอยู่
นั่นแหละทำไปเถอะแล้วเดี๋ยวหมอดูจะสอน ตึงไหม คลาย เบาไหม รู้สึกไง เห็นไหม ก็คลายโล่งแค่นี้เอง ปล่อย มันไม่ตึงมากนะ นิดเดียวนะ โอ้บางคนนี่จันเจออย่างนี้เลย ยิ่งกับคุณเนี่ยตั้งโดอย่างเงี้ยลงไม่ได้อะ
นวดกี่วันคะถึง
โอ้แล้วแต่คนถ้าเป็นมานานก็ต้องใช้เวลานี่ไม่กี่ครั้งคุณ
อันนี้ 2 เดือนขาเนี่ยแต่อีในไหล่
อันนี้คุณยังทำเองได้ คุณต้องเอาท่าที่หมอแนะนำให้ไปทำหมอไม่ได้นั่นบ่อยหรอก
ในไหล่เนี่ยสองเป็นปีแล้วในข้อเนี้ยแต่ไอ้คอนี่เป็นมา10 ปีแล้ว
ถ้าทับเส้นมันจะปวดร้าวลงแขนชาแขนนะคะอันนั้นคือ
ไม่ชา
condition ที่จะต้องผ่า
อืม ไม่ชา
ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรเมื่อกี้หมอเช็คดูยังไม่ได้ร้าวลง
ไม่ชาแต่เจ็บแค่หลัง
มันเจ็บแล้วมันจะไปผ่าทำไม
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ถึงได้เลื่อนหมอมาสองครั้งแล้วว่าทำไมต้องผ่า
ผ่าเพื่ออะไรเขา หมออะไรหมออะไร
หมอกระดูกที่กรุงเทพ
ชื่อ ที่ไหน
ที่โรงพยาบาล ประสาทวิทยาก็หนึ่งที่แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่พญาไทตอนเนี้ยล่าสุดเลยเนี่ย
อ๋อ อ้าวทำไมคุณไปรักษาที่นู่นอยู่นี่คุณอยู่นี่
ก็อยู่ที่นี่เราก็หมอเขาก็ไม่ได้ดูอะไรให้ไง เราเคยไปหาที่นู่น
อ่าใช่
ก็เลยต้องไป
อ๋อทางนู้นเขาจะนัดผ่าตัด
เขาก็บอกว่าก็น่าผ่าต้นคอน่ะแต่เอวคงไม่ต้องมันเข้าที่แล้ว
หมอนเนี่ยมันเป็นลูกเป็นปิ้นเข้าออกได้ ถ้าคุณห้ามไปก้มยกของหนัก
ค่ะ
ห้ามก้มย่อขาเอานะ
ใช่ค่ะ อาจารย์วิชาญยิ่งศักดิ์มงคลน่ะ
ไม่ได้ condition ต้องผ่าเลย
ทีนี้เราก็ว่ามันไม่เห็นจะถึงขั้นผ่าเลย
ถึงขั้นผ่าเลยใช่คุณ
เราก็เลย
การผ่าตัดคุณต้องปรึกษาไม่น้อยกว่า
เลื่อน
2-3 หมอจำไว้
เนี่ย หมอที่สองก็คือที่พญาไท
จะผ่าอีกอ่ะ
อาจารย์ ธีรศักดิ์เพิงงามเนี่ย อันนี้พวกนี้มันผ่าเราเปลี่ยนเลยนะ แล้วค่าใช้จ่ายมันสูงมากจน
แล้วใช้งบประมาณทีเท่าไหร่คะกี่แสน
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
200,000 ถูกต้องค่ะ การที่จะผ่าต้องหนึ่งคุณ suffer ทรมานคุณทนไม่ไหวสองคุณชาอ่อนแรงเสี่ยงเป็นอัมพาต
นี่ไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้น
คุณไม่ได้เป็นขั้นนั้นจะผ่าไปเพื่ออะไร
ก็เลยไม่อยากผ่าก็เลยต้องหา
นั่นคือการผ่าทำเพื่อ business
ทางแก้ไขอย่างอื่นก่อน
ตัวเราเองนี่แหละเป็นหมอที่ดีที่สุด เดี๋ยว คุณรักษาหมอจะแนะนำให้คุณปฏิบัติคุณถ้าคุณปฏิบัติดี
ค่ะ
ไม่ใช่มันจะฟื้นมันตัวเอง คุณไม่รู้วิธีการดูแลตัวเองมากกว่า
ค่ะอาจจะจริง
ตรงนั้น
เพราะว่าเราอาจจะทำไม่ถูกท่ามัน
ใช่ กังวลเครียดเกินไปอีก
แล้วมันเป็นที่เส้นเนี่ย
อ่ะโอเคคลาย เบาแล้ว ลองขยับดูรู้สึกตึงอะไรไหมตรงขา นะ
ยังค้างอยู่
นิดหน่อยไปทำเองเรื่อยๆเดี๋ยวซาวให้เดี๋ยวเขาให้ หมอผู้หญิงก็ซาวให้ตรงนี้นะคะเนี่ยมันเอ็นมันตึงอยู่นี่ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ต้องใช้การนวด นี่ ยืดให้เขาตึงยืดเขาก็หย่อน ยืดจากตึงเดี๋ยวมันก็หย่อนคลาย ท่าพวกนี้บริหารเองได้หมด ว่ามันทำเองตัวเองเปลี่ยน ปากคอเขา
ปิดกล้อง
ฮะ